เก็บสามปล่อยสองครับวันนี้กรงไม่พอใส่ สมจีจัดให้ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
นี่ครับสดๆใหม่
มาดูครับนกตัวนี้ผมเอามาส่งอาจารย์แพะพารวยนะครับเพิ่งต่อได้ไม่ถึงชั่วโมงครับ
ๆป้อนตื้อยังไงก็ไม่กินอ่ะ แล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
เยี่ยว่า
<laughs>
เกินไป
นี่ก็
ตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับที่ว่าป้อน ได้มาแล้วป้อนเลยจะกิน เพิ่งมาเห็นกับตานะครับเนี่ย
นี่ครับนี่
โอ
แพ้ป้อนอาหารกินฟรีดูว่าจะกินไหม
นกได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับผมเพิ่งลงไปที่ได้สามตัวเมื่อกี้นะครับ
ป้อนอาหารกินฟรีอาหารเหลวครับอาหารเหลว เห็นไหมอาหารเหลวอาหารเหลวมันหวาน มันหวานนี่ เห็นไหม อืมนะ ของหวานเปื้อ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 น ต้องตื้อต้องตื้อ อ่ะอ่ะอ่ะ เรียบร้อย
เออ
เปิดคลิปเหรอ
อ๋อ
เปิดคลิปเหรอ เราเปิดคลิป
ตัวรัก ตัวรักอาจารย์ต่อนะครับ ตัวนี้นกเขียวนะครับผม
เปิดคลิปเหรอ อยู่ตัวเดียวในวันจันทร์ เงียบเงียบเงียบ
โอ้ เด็ดจริงครับผ่านมือคนนี้แล้วคือ เล่นได้ทุกตัวครับ
แต่อีกตัวไม่รู้จะกินหรือเปล่าอ่ะเอาป้อนตัวนี้ก่อนอ่ะเอาด้วย โชว์โชว์โชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อยกินเพื่อความอยู่รอดอ่ะ
นกไม่ถึงชั่วโมงนะครับผม
ตื้อครับ ตื้อยังไงก็ต้องตื้อ เนี่ยตัวนี้กินยากเพราะตัวนี้เป็นนกแก่ป่า แต่ก็รักครับรักอ่ะ
เกิน